เบี้ยแก้วัดนายโรง จักรพรรดิเครื่องรางที่หลวงปู่รอดสร้างขึ้นในอดีตและโด่งดังมาถึงปัจจุบัน ใช้กันผี ไข้ป่า คุณไสยได้สารพัด เบี้ยแก้ คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง ซึ่งมีอุปเทศการใช้มากมายหลายอย่าง ทั้งกันและแก้สิ่งชั่วร้าย เสนียดจันไร คุณไสย คุณคน คุณผี ยาเบื่อยาเมา คณาจารย์ยุคเก่าที่สร้างเครื่องรางประเภทเบี้ยแก้เอาไว้ มีด้วยกันหลายรูป แต่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เห็นจะมีอยู่เพียงสองรูป คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว และหลวงปู่รอดวัดนายโรง โดยวันนี้ทางเราขอนำเรื่องเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดวัดนายโรง มาเล่าสู่กันฟังดังนี้ วัดนายโรง เป็นวัดเก่าแก่ สร้างในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางบำรุ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพ บริเวณวัดเดิมตั้งอยู่กลางสวนฝั่งธนบุรี ติดกับคลองบางกอกน้อย อยู่ใกล้กับวัดบางบำรุ และวัดขี้เหล็ก ซึ่งได้กล่าวกันว่า วัดทั้งสามนี้จัดว่าเป็นวัดเก่าแก่ตั้งมาตั้งแต่ปลายรัชสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้สร้างวัดนายโรงนี้ปรากฏหลักฐานว่าคือนายโรงกลับ ซึ่งเป็นเจ้าของคณะละครนอก เดิมทีวัดนายโรงนี้ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดละครเจ้ากลับ หรือวัดนายกลับ ซึ่งก็ใช้เรียกต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน จึงได้เรียกชื่อวัดกันอย่างเป็นทางการว่า วัดนายโรง ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่รอดนั้น ไม่สามารถสืบทราบได้อย่างเป็นที่แน่นอน เพียงแต่รู้ได้จากปากของคนเฒ่าคนแก่ พูดสื่อต่อๆกันมาว่า แต่เดิมท่านไม่ใช่คนริมคลองบางกอกน้อย หากแต่ท่านเป็นชาวบ้านแถบคลองบางพรม และอยู่ใกล้กับวัดเงิน อีกชื่อคือวัดรัชดาธิฐาน เมื่อเติบใหญ่ท่านก็ได้อุปสมบทและศึกษาวิปัสสนาธุระ ณ ที่วัดเงินแห่งนี้ เมื่อท่านอุปสมบทได้หลายพรรษา จึงได้ออกรุกขมูลเพื่อฝึกจิตและปฏิบัติภาวนาอยู่หลายปี จนกระทั่งท่านได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดนายโรง และได้ถูกแต่งตั้งให้ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสในที่สุด ทางด้านพุทธาคมที่หลวงปู่ใช้ในการสร้างเบี้ยแก้จนเป็นที่อยากได้กันมาก ในมวลลูกศิษย์ลูกหานั้นได้กล่าวกันว่า หลวงปู่ท่านได้ไปศึกษากับหลวงปู่แขกแห่งวัดบางบำรุ ซึ่งเป็นพระเถระที่แก่กล้าสรรพวิชาโบราณมากมาย หลวงปู่ได้ร่ำเรียนจนแตกฉานในด้านการสร้างเบี้ยแก้ นอกจากนั้นหลวงปู่ท่านยังมีพระสหธรรมิกที่ได้ร่ำเรียนวิชาเบี้ยแก้มาด้วยกันคือหลวงปู่ฉาย ซึ่งต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางบำรุต่อจากหลวงปู่แขกนั่นเอง ในด้านวัตถุมงคลที่ท่านสร้างส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องรางประเภทตะกรุด ผ้าประเจียด ผ้ายัน และที่สำคัญก็เบี้ยแก้ และชานหมากของหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่มักจะฉันในตอนทำพิธีปลุกเสกเบี้ยแก้ เมื่อท่านคายชานหมากออกมา หมู่ลูกศิษย์ลูกหาต่างแย่งกันขอหลวงปู่เพื่อไปสักการะบูชา กรรมวิธีในการสร้างเบี้ยแก้ สิ่งแรกที่ต้องหามาก็คือ ตัวเบี้ยที่ใช้บรรจุประหลอด และต้องคัดสรรตัวเบี้ยที่มีอาการครบ สามสิบสอง กล่าวคือ ถ้าหงายท้องเบี้ยขึ้น จะพบว่าใต้ท้องเบี้ยจะมีร่องปาก ซึ่งมีลักษณะเหมือนฟันซี่เล็กๆ จะต้องนับให้ได้ข้างละ สิบหก ซี่ จึงจะครบตามตำรา นอกจากนั้นแล้ว หลังเบี้ยจะต้องมีเส้นนปัดตลอดอยู่บนหลังเบี้ยอีกด้วย เส้นนปัดตลอดนั้นก็จะเป็นเหมือนเส้นบางๆ วิ่งตัดผ่านจากหัวเบี้ยไปท้ายเบี้ย ในส่วนนี้ลูกศิษย์ลูกหาจะต้องหามาให้หลวงปู่เพื่อนำมาบรรจุประหลอด วัสดุที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ใช้บรรจุเข้าไปในเบี้ย ก็คือประหลอด ประหลอดซึ่งเป็นวัตถุธาตุอย่างหนึ่ง มีลักษณะเป็นโลหะเหลว สีขาว มีลักษณะแวววาว เชื่อกันว่าสารประหลอดนี้เป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีความวิเศษในตัว ใช่ว่าจะนำมาเป็นประหลอดที่ใช้บรรจุเบี้ยเพียงอย่างเดียว เกจิอาจารย์สมัยก่อน อาทิ หลวงปู่ภูวัดท่าลอ ก็ได้ใช้ประหลอดมาผสมกับตะกั่วและดีบุก เพื่อสร้างวัตถุมงคล รวมถึงตะกรุดต่างๆของท่านอีกด้วย ประหลอดนี้สามารถหาได้โดยการไปดักตามป่าช้า ซึ่งกรรมวิธีแบบโบราณที่เรียกกันว่าการดักประหลอดนี้ ปัจจุบันไม่แน่ใจว่ามีพระเกจิอาจารย์ท่านใดทำได้บ้างหรือเปล่า ตามโบราณท่านว่าจะต้องนำไข่เน่าไปวางแช่ลงในน้ำขัง หรือตามที่ชื้นแฉะ ทิ้งไว้หลายๆวัน จะปรากฏเจ้าประหลอดนี้ลงไปกินไข่เน่า จากปากคำของคนเฒ่าคนแก่ในคลองบางกอกน้อย ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลวงปู่ได้ตัวเบี้ยที่ลูกศิษย์นำมาถวาย พร้อมกับดอกไม้ธูปเทียนแล้ว หลวงปู่ท่านจะใช้เวลาในช่วงค่ำทำพิธีสร้างเบี้ยแก้ โดยการปลุกเสกอาคมที่ตัวประหลอด จนกระทั่งเคลื่อนไหวไปมาได้ หลวงปู่ก็จะเรียกประหลอดให้ไหลเข้าไปบรรจุลงในตัวเบี้ย แล้วจึงใช้ชันโรง เฉพาะที่ทำรังอยู่ในดินเท่านั้น มาอุดที่ปากท้องเบี้ย เพื่อกันไม่ให้ประหลอดไหลออกมา จากนั้นหลวงปู่ก็จะนำแผ่นตะกั่วมาหุ้มตัวเบี้ยไว้อีกทีหนึ่ง ซึ่งในทุกขั้นตอนนั้น หลวงปู่ท่านจะบริกรรมคาถาปลุกเสกไปด้วย เป็นอันเสร็จพิธี เมื่อลูกศิษย์มารับเบี้ยแก้จากหลวงปู่นั้น บางคนก็ให้หลวงปู่จารอักขระบนตัวเบี้ยให้ บางคนก็รับไปทั้งอย่างนั้น ส่วนการถักเชือกนั้น พวกบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่ได้นำไปจ้างให้ชาวบ้านและพระที่อยู่ในวัดช่วยถักเชือกปิดตัวเบี้ยให้อีกที ทั้งเพื่อความสะดวกในการเก็บรักษาและในการพกพาติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ด้านการถักเชือกนั้น ถ้าจะพิจารณาดีๆจะพบว่า เมื่อถักเชือกเสร็จแล้วจะมีการลงรักเพื่อรักษาสภาพของเชือกให้อยู่คงทน แต่จากสภาพพื้นที่ของวัดนายโรงนั้น คงจะหารักได้ยากเต็มที เพราะชาวบ้านแถบวัดนายโรงนั้น มักจะใช้ยางไม้ชนิดอื่น อาทิ ยางลูกมะพร้าว มาใช้แทนรักในการชุบ เพื่อรักษาสภาพเชือกแทน และบางตัวก็ยังไม่ได้ลงรักอีกด้วย เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางของขลังที่แทบจะเรียกได้ว่าครบทุกรส คือถ้าจะนับในด้านพุทธคุณของเบี้ยแก้แล้ว ครบทุกด้าน และจะโดดเด่นกว่าเครื่องรางของขลังชนิดอื่นก็คือ ใช้ป้องกันพยันตรายต่างๆ กันคุณไสย กันของต่ำ ที่ถูกคนทำใส่ อาราธนาทำน้ำมนต์ แก้ยาสั่ง หรือแม้แต่ผีเข้า นอกจากนั้นยังสามารถบูชาติดตัว เพื่อขอพุทธคุณ ช่วยให้กลับร้ายกลายเป็นดี แคล้วคลาดคงกระพันอีกด้วยหลวงปู่ดู่เน้นเรื่องการทำบุญ โดยการสวดมนต์ ภาวนา รักษาศีล ให้ทาน ทำให้ครบ แทนการบริจาคเงินเข้าวัด การทำบุญทำกุศลนั้น โปรดอย่านึกว่าจะต้องหอบข้าวหอบของไปใส่บาตรที่วัดทุกวัน หรือบุญจะเกิดได้ก็ต้องทอดกฐิน สร้างโบสถ์ สร้างศาลา และอื่นๆ อย่างที่เขาโฆษณาขายบุญกัน ทั้งทางวิทยุ หนังสือพิมพ์ และใบเรี่ยไรกันเกลื่อนกลาด จนรู้สึกว่าจะต้องเป็นภาระที่จะต้องบริจาคเมื่อไปวัดหรือสำนักนั้นๆ บทสวดมนต์ชื่อพระพุทธชัยมงคลคาถาที่ขึ้นต้นด้วยพาหุง มีอยู่ท่อนหนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงพระพุทธเจ้าทรงชนะมารคือกิเลสว่า ทานาทิธรรมวิธินา ชิตตวามุนินโท แปลว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์ทรงชนะมารคือกิเลส ด้วยวิธีบำเพ็ญบารมีธรรม คือความดี มีการบริจาคทานเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงสอนการทำบุญทำกุศล ด้วยการให้ทาน รักษาศีล และสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ให้ทานทุกครั้ง ให้ทำลายความโลภ คือกิเลสทุกครั้ง รักษาศีล เจริญภาวนาเพื่อทำลายความโกรธ ความเห็นแก่ตัว ให้ใจใสสะอาด ใจไม่เศร้าหมอง มองเห็นบาปบุญคุณโทษได้ทุกครั้ง ทำได้ดังนี้จึงชื่อว่า ทำตามพระพุทธเจ้า